이게 내 이름이야?
그래, 알아야 라고 했지.
너무 어려. 자루처럼 막 지은 거 아니지? 엄마 이름은 어떻게 적는데?
자, 읽어봐.
어... 류... 슈?
아니, 그 글자는 그렇게 읽는 게 아니라 요시히데라고 읽는 거다.
료슈! 이게 더 편하고 이쁘잖아.
시설 복구는 완료되었네요. 물론 안정화하는 시간이 필요한.
죄송하지만
지금 무슨 짓을...
저는 이것보다 더 좋은 방안이 떠오르질 않아요.
알리사 씨, 지금 앞으로 가면...
ปั๊บมาละ ทนได้เท่าไหร่อ่ะ ทนได้เยอะอยู่นะ ป้อง อะ แพ้แทงนี่เราอะ โอ้ยเคาน์เตอร์หลายที
모든 것에 견뎠어.
อ้าว
어떻게? 수많은 것들이 옥죄어 온다.
เออ โอเค สักทีนะ
นักกีฬาไทยในการแข่งแบดมินตันโอเพ่นที่อเมริกา อดุลรัตน์ นามพูลนักแข่งแบดมินตันอดีตทีมชาติไทย ต้องโคจรเจอกับนักแข่งอินโดนีเซีย ที่ทำพฤติกรรมมารยาทต่ำช้าใส่ทีมชาติไทยเดินไปเก็บเองแต่ลูกมันหายตุ้มใส่เราเฉยฮะฝั่งเที่ยว
なんだ
แล้วและมีช็อตไฮไลท์ครับ
目障りなんだよ、
ฟาว
クソタコどもが。
ทำลูกกรรมการก็บอกว่าฟาวครับ ลงสนามเนี่ยยังร้องหักเลยครับกับ ให้ใบเหลืองและช็อตที่มารยาทงามที่สุดครับช็อตนี้เราเห็นท่าลูกลอยสูงกว่านี้ครับอินโดนะครับ
世界一になるために俺はサッカーがしたい。
ลงจากถอนมารยาทมาก็พยายาม
ぶち抜け、このたぎりに従え。
ลูกมาจังหวะที่คนทีมงาน รับท้ายคอร์ดลูกลงกรรมการกำกับเส้นก็บอกว่าลงแต่อินโดไม่พอใจคำตัดสินครับตะโกนบอกว่าออกออกและก็โยนไม้ทิ้งลงกับพื้นเลยครับจน
来週。
มันก็ก๊อปปี้รูปร่างกลายเป็นตัวเขาอีกคนขึ้นมา
俺だ。
อีกทีมเขาจะคิดยังไงนะ โอ้ยิงซ้ำไม่เข้าเลย โอ้ยอีกฝ่ายกดดัน
ビッグバンドライブ。
What?
俺だ。
ได้
にでもなってやる。ぶち抜け、このたぎりに従え。
What's up, everybody? My name's Oliver Argue. As if I'm gonna let you do that. This is my direct shot!
ปิดฉากได้สวย เมื่อกี้20 นาที เอาจริงปะเนี่ย
차라리 아무것도 남지 마라.
꿈속에서.
루치오.
지키기 위해서.
그만 하지 그래.
당신 생각은 어떠신? 요시히데님이라면 이쯤에서 전투를 포기하는 조에 이런 상황에 놓이지 않을 거라고.
몇 번이나 말했지. 그런 엉뚱한 데 말고 심장을 노리라고! 내가 수없이 시범 보였잖아. 어? 저런 허접한 새끼들한테 밀리는 걸 진짜.
에이, 시끄러워 죽겠네. 네 아비한테 좀 닥치라고 전해주면 안 되겠냐?
언젠간 이런 날이 올 거라고 예상하고 있었습니다.
Chicken, pork, beef, seafood, pork,
하지만 저것도 하면 다음 교본이 될 상대에게도 알려줄 수 있지 않습니까? 전
이봐, 잠깐.
เดี๋ยวก็
심장을 뚫어! 그 망할 놈의 심장을 뚫으라니까!
사과를 조각낸.
네가 그러니까 교본에서 벗어나지 못하고 있는 거야!
어떤 건 딱딱했고 바삭했고
당신의 호흡도 흐트러지고 이 공간은 가끔씩
단내가 퍼질 때마다 난
야, 너 괜찮은 거냐?
โอเคพอ
이 하찮은 벌레 새끼가 지금 뭘 이 징그러운 새끼가! 그래!
เออน่าสนใจเขาเก่งขนาดนี้เชียว
ระหว่าง
ฮะเกิดอะไรขึ้น
ระหว่างมิกกับคนนั้นใครจะชนะ
มิกกับมิกกี้เมาส์
เนี่ย โคตรเจ๋งเลยว่ะ มาผมเปลี่ยนตัวมาเล่นนะ เข้ามากูก็โดนเลย
โทษทีแต่เห็น10,000แล้วมันรีบ
กลัวอะไร10,000ไม่โหดหรอก
โอ้โหมีกด
เฮ้ย
skill ด้วย
พี่แหละตะกี้มันกดยังไงวะน่ะ ตะกี้มันกดอะไรวะน่ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ
พอบอลขึ้นแล้วกดตัวที หรืออะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกัน
สัตว์เตะแม่งไม่รู้เตะไปทำไม ผมรอเสียบมิกเลยถ้าเกิดมิกยิงพลาด เพราะผมจะเตะ skill T เข้าไป ผมจะกดยัดทีเข้าไป สบาเกิดมาพร้อมความสดใส
ไอ้บ้า
ตอนนี้กูเริ่มไม่สดใส
skill 3 cooldown อยู่บ้าเอ้ย
ผมว่าผมต้องใกล้ไปนอนละเดี๋ยวจบตอนนี้ต้องไปนอนละ
โอเค
เพราะว่ามันเที่ยงคืนละเอ้ยจะเที่ยงละ เก็บให้
อืม
ゲームレベルを上げろ。ついてこれるバカだけで次の景色を見せてやる。
ก็มึงพลาดอ่ะมึงมองหน้ากูทำไมวะไอ้สัตว์ก็มึงพลาด กูก็ต้องเก็บให้ไหม
โหแม่นมาก
I'm taking this game to the next level.
โอ้ เกมจากค่ายดิสนีย์
Only the idiots who can keep up with me
ก็ทำไมมีดาบไว้ นั่น
will be able to witness what comes next.
นี่ครับคนเติม
You're such a pain, little brother.
ตี
面倒くさい弟だぜ。
โอ้โหเคาน์เตอร์ได้ไงวะ
มันได้ด้วยเหรอวะ
นั่นสิ
บอลมันเร็วมากเลยนะแสดงว่าไอ้มิกนี่แม่งต้องกดย้ำๆแบบย้ำคิดย้ำทำ อุ้ยเฮีย
Perfect
まだぬるい。
กูจะฟ้องตำรวจมึงหักแขนกู
<laughs>
そうやってまだ俺の弟でいるうちは、
เกมจากค่ายดิสนีย์โหดๆด้วยอ่ะอ่าเนอะ
お前は俺を超えられない。
4-4แล้ว มิกใช้อันติเก่งกว่า
แม่งทีมกู มิกแม่งเล่นโหดจัดเลย ไอ้มิกกี้เมาส์ยังสู้ไม่ได้ อ่ะเนี่ย
โอ้โห กดเร็วจริง
Lukewarm. I knew it.
ตะกี้ทำลูกน้องกู <laughs> แต่นี้กูทำคืน ขอคืน
โอ้คืนจริง คืนทุกเม็ดทุกยับเลย
You do realize if you keep acting like my little brother,
แม่งเอาทุกดอกทุกสตางค์เนี่ย อุ้ยเหี้ยเจ็บไข่ ทำไมกูเจ็บไข่
you can't surpass me.
วะ
You never will.
What the fuck
โอ้ยโดนคืนทุกเม็ด ทุกดอก
ดอกบอกเพื่อนกัน ไอ้ยะ
เอานึกว่าเพื่อนวิ่งถึง เกมเลยเหรอ
โอ้ยชิทำไมเกมแหลก เหี้ย
เอ้ามิกทำอะไร มิกทำอะไร
มีกำลังมิกกี้เมาส์อยู่
次のアクション。
มิกทำอะไร
แล้วอ้าวพี่เดมต่อยเขาไม่ทันนะหรือว่าเขาปล่อยบอล
ไม่ทันสิรออะไรเรา วิ่งไปไม่ถึงเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก โอ้โคตรหยาม
มิกกี้เมาส์โอ้ นี่มันแต่ติดหยามเนี่ยเดี๋ยวได้แพ้ เดี๋ยวได้แพ้เพราะการหยามของมึงเนี่ยแหละไอ้มิกกี้เมาส์ไอ้สัส ไอ้มิก ไม่ใช่มิกนูนะมิกกี้เมาส์ไอ้เมาส์ไอ้สัส มึงเห็นการกระทำสุดเคียสของมึงไหม
ป่าดิ
เอา บอทบอทกากมากไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่แบก
ไอ้มิกกี้เมาส์ไอ้สัส ไอ้เหี้ยมิกมันแสงหมดแล้ว มิกยิงสิมิก
ไม่ถึง
โอ้ยพี่ทำไมมันยิงแล้วมันกดลงเลยวะ
มันเป็นตัวที
ยิงแล้วกดยิงแล้วหักลง กูว่ามันต้องส่งอะไรสักคนหนึ่งเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ส่งมุม คนรับตา
สวยงาม เฮ้ย เฮ้ย
คือมิกทีมผมแม่งเครียดอะพี่ดูดิแม่ง
อ้าว
อีโก้หนัก หรือต้องไปด้านไหน เอ้ยโอ้โห
ไปด้านไหนไปไม่ทันแล้วจ้า
ไอ้อะ พี่ดูทีมผมดิมิกแม่ง อีโก้หนาเตอะเลยแม่งแทบไม่เคยใช้ skill สี่เลยมั้ง มันเคยใช้ skill สี่หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เองไม่ได้ไปอยู่ตรงหน้าโกเหมือนเตรียมยิงนะสิ
ไม่ ไอจังหวะที่มันต้องส่งแม่งก็ดันฝ่าไปฝ่าไฟแดงเงี้ยฝ่าด้วยความโหด
เฮ้ย อ้าว
ส่งสักคนแหละ
โอ้โหโดนแย่งสองทีติดอ้าวไอ้ว่านี่
เอาอะไร
ทำอะไรก็แล้วแต่เลยนะ
やっぱここだよ
ว่าแล้วเชียว
ไปเลยมิก เนี่ย
I'm taking this game
ตัวละครจากดิสนีย์กูชอบหน้ามันวะ
24
Only the idiots who can keep
อะไรนะ
ไม่มีอะไร
24 เฟรม
witness what comes next.
ใช้มาตรการที่24เพื่อนจังหวะนี้แหละมึงส่งมาให้กูเถอะเชื่อกูหยอกหยอก มึงส่งมากูเตะกลับอ่ะกูพูดแค่นี้ ด้านไง เดี๋ยวได้โดนเดี๋ยวได้โดนเดี๋ยวได้โดนกูว่าโดนแน่ กำลังจะโดนอีก3 2 1
You're such a pain, little brother.
ป้าเอ้ย
เพื่อนคือตะกี้กูกันได้แล้วเพื่อน
ไม่ได้
เอาเหรอ
ไม่ได้
เศร้า จะนัด อย่าง้างอย่างง้างพี่เดียวผมยอมแล้ว
ยอมแล้วอะไร เวลาจะหมดแล้วบ้าเอ้ย
แล้วกูเสีย skill ไอเด็กเหี้ยมาดิมาดิมึงมาเอาดิ มึงมาเอาดิมึงมาเอาดิ มึงมาเอาดิมึงมาเอาดิ เล่นได้ไงวะเนี่ย
これが
โคตรโหด
ก็ได้แหละ
ナンバーファイブ。雪宮剣友。ワンオンワン。
ไม่แล้วตะกี้คือผมทำได้ไง
エンペラースタイル。
ทำแบบ <laughs> What the fuck
ก็ทำได้ไง
เอาจริงวะน่ะเดี๋ยววันนี้ทำได้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ออยมาเล่นไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่ออยได้ทำไม่ได้สักที
ไม่ต้อง
The fuck dude ผมรู้แล้วมันต้องเล่นกับอะไรมันต้องเล่นกับชิโร่พี่เชื่อผม
แล้วแต่
ไปเราไปนอนกันเถอะ แม่งจะกลายเป็นเซอร์วี่อยู่แล้ว
โอเค
แล้วพี่แล้วพี่เดมไปไหนต่อ
โหลดเกมเสร็จแล้วก็จะ ดูอะไรนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ไปนอน
เสร็จยัง